ครับเข้าสู่รายการคำหล้า channel ครับ วันนี้คำหล้าไม่ได้มาทำเมนูเกี่ยวกับอาหารนะ วันนี้คำหล้ามาจะมาปล่อยงู เพราะว่างูมันโดนกับดักอยู่ข้างหลัง <laughs> อยู่ด้านนู้นนะ เพราะว่าที่จริงล่าจะจะจะแกะประมาณจะสิบโมงสิบเอ็ดโมงกันแหละเพราะว่าฝนมันตกช่วงนั้นมันตกเพราะว่าตอนนี้ยังตกอยู่เลย ดูในน้ำเนี่ยยังท่วมอยู่เลย <laughs> ลองดูน้ำตรงนี้เลย ยังท่วมเลยอ่ะ ตอนนี้ยังตกอยู่นะตกแบบตกปล่อยๆแต่มันก็ไม่ได้แบบแรงเพราะว่าก่อนหน้านี้แรงมาก ไปไปเราไปแกะงูออกก่อน นี่งู เห็นหรือเปล่า นั่น งู จริงตัวมันก็ไม่ ไม่ใหญ่หรอกมันมืดๆ ก็เดี๋ยวล่า เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก่อนที่สว่างสว่างมันจะแกะง่ายขึ้น
เห็นอะไรวะกูเห็นแต่ตาข่าย
เลย
มันร้อนมัน
โอ้โห
โอ้ยาวที่หายเลย
เห็นไหมเห็นไหมพี่พี่งูโอ้โหตัวยังใหญ่อ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมันมืดๆนะ เพราะว่าเรามาที่สว่างแล้ว ตัวยังใหญ่เลย
ตัวมันยาว หางานให้เรื่อยเลยตัวที่สองอะ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วนี่แค่ภายในหนึ่งเดือนตัวนี้คือตัวที่สอง มันติดกับดักเพราะว่าตัวนั้นนี่ก็น่าจะเล็กกว่านี้หน่อย
มันจะมา
อันนี้มันจะมาใหญ่
มันจะมากินแมวต่อ เดี๋ยวเธอหาหาเอาทำไมหัวมันอยู่งั้นล่ะ เอาบ่วงไปคล้อง
จะเห็นอะไร
หัว
เดี๋ยวดิ
ดูหางสะบัดอย่างนี้ใครจะไปเข้าเลย ย่านนี้ คนย่านงู
ดู
แล้วหัวมันอยู่ในนั้นมันจะเอาอย่างไงวะ
นี่หัวอยู่ตรงนี้ <laughs> ดูหางมันเลย เฮ้ยตกใจเลย
อย่าไปจับมัน ช่วยชีวิตนะ
ฮะ
บอกมันด้วย มึงจะเอามือไปจับหรือไง
ผม ผมก็ไม่รู้วิธีการแกะแกะงูออกจากตะข่ายด้วยสิ
แล้วมากว่าจะได้แต่แล้วหัวมันโผล่ดูรอบนี้หัวเข้าไป
โอ้โห จะแกะยังไงเนี่ย พันเป็นมี่เลย
กลางร่มก่อน อืม
แกก็หางานให้ข้าตลอดเลยนะงูนี่
ระวังเหล็กไปทิ่มมัน ต้องตัดเอาหัวโผล่ก่อน แล้วค่อยเอา
แกฉันปล่อยไปแล้วแกจะ แกจะมาอีกนะ
เอากรรไกรดีกว่ามั้งล่ะเดี๋ยวโดนหัวมัน คมขึ้น
เดี๋ยวดูเฉยๆดูเฉยๆมันไม่ได้มาทำร้ายหรอกมันจะมาช่วยมึงแหละ อืม ดูเฉยๆดิ เฮ้ยคุยกับงูรู้เรื่องป่าวะ <laughs> เย้ย กูคุยกับงูเนาะ
นี่มันรู้ตอนเย็นว่างูติดนะ งานในบ้านเลขที่ <laughs> แกะตรงตัว เอาบ่วงไปคล้องหัวไว้ก่อนเดี๋ยวมันงับเรา นั่นน่ะตัดตัดอีกข้อนึงตรงคอมันน่ะตัดก่อน ไม่เป็นไร นี่อยู่ข้างล่างอ่ะ บาดมันเลือดออก บาปกรรมอีก
แกจะยิ้มให้ข้าทำไมวันนี้
เฮ้ย
แกยิ้มให้ข้าทำไมวันนี้ เฮ้ยไม่ใช่
ช่วยชีวิตช่วยชีวิต
เฮ้ย
ระวังมีด อันนี้มันเอาหัวแบบมุดจนถึง ระวังนะ อย่าไปไว้ใจเขาเขาไม่รู้หรอกสัญชาตญาณ อย่าเด้อช่วยเจ้าเด้อเธอก็บอก
เอออยู่เฉยๆดิ แก ไม่อยู่เฉยแล้วแกจะจะออกยังไงนี่ แกฟังภาษา ข้ารู้เรื่องไหมนี่ ถ้าเกิดแกไปอยู่ บ้านข้านะแกไม่เหลือหรอก ต้มซุปกินซะเลย <laughs> อันนี้อยู่ที่นี่หรอก ป่านนี้หัวแกขาดแล้วอยู่ที่บ้าน
มันติดตรงคอ เธออย่าเพิ่งเอาตรงนั้นดิ
มีตัวป่ะ
เดี๋ยวมันฟึบใส่มือนี่มันค้ำตรงคอไว้อยู่นะไม่งั้นเอาเชือกคล้องคอไปก่อน เอาบ่วงคล้องมา ก็จับให้มันหุบปากก่อนดิเอาไม้ เออนั่นแหละเดี๋ยวไก่ดึงฝั่งนี้ไก่ก็ เออนั่นแหละ ไนล่อนอย่างดีขาดให้รู้ไปเหยียบไว้ก่อน อยู่ไหมบ่วงฉันอะ ไปให้แม่มัดมาให้
อืมอยู่เฉย
ระวังมันฟึบนะ ถ้าตรงนั้นขาดนะ เออ ดึงไว้ ดึงไว้ให้ตึงนะ เดี๋ยวมันแหวงวุบ
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆอย่างนี้ดิ
ไม่นิ่งได้ไง ดึงคอ
แกไม่นิ่งแล้วข้าจะออกยังไง
เอออย่าดึงคอมันจนขาดอากาศหายใจ เออเอาพอเอา
เธอตายยังวะ
เอาพอดี เอาพอดีดึงลืมตัว โอ้ยหนังถลอกป่ะน่ะ แต่ลายมันก็สวยนะ
มันจะไล่มันน่ากลัวเฮีย
เออแต่ลายมันน่ากลัว เธอรู้ไหมอีกสีหนึ่งอะน่ากลัวกว่านี้อีกที่มันเป็นดำๆอะ โหแล้วอะไรวะนะ <laughs> รังอะไรวะ
อุปกรณ์การแกะงูคือคัตเตอร์นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกรีดงูนะเรากรีดตะข่ายให้มันขาด ให้มันไม่ต้องแบบ งูไม่ต้องบาดเจ็บอ่ะ
เธอ หายใจออกไหมนะ เห็นตาเหลือกแล้วงู
นี่จะออกอะไร
อืม ผูกไว้กับนู่นไป ผูกไว้กับขาโต๊ะไปเธอ เธอจะได้ไม่ต้องดึงมัน ไปคล้องไว้กับมัน แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนดึงใช่ไหม
แกห้ามกัดกูนะเว้ย แกกัด ฆ่าแกทุบแม่งเลย
ไม่กลัว โอ้ยยุง
ไก่แล้วไก่แล้วไก่ออกแล้ว
เฮ้ย
นั่นไงออกมาแล้วเห็นไหม ดูดิพี่พี่ โอ้โห
รู้ว่าฉันกลัวก็ยกมาอยู่นั่นแหละ
เหลือม
เอาถุงอะไรอ่ะถุงดำนะ
ดูดิ
ยาวมากเลยแม่
ดูดิ เพราะว่ามันกำลังหดเลยกำลังปิดล่าเนี่ย
ออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยล่าหิ้วคออยู่
อันนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะ เกือบเกือบสองเมตรอะผมว่าน่าจะประมาณนั้นนะ
เอาเอาเอาบ่วงอย่าเพิ่งถอดเด้อไปถอดตอนปล่อย ล็อกไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวตอนปล่อยไปเอาเขี่ยค่อยเอาไม้เขี่ยมันออก มันยิ่งกว่ากู้ภัยอีกว่ะ
ดูดิเรากำลังใส่กระสอบ ไม่ใช่กระสอบกระทุงดำนะ
ใจกลัวเอาคล้องไว้ดีๆมันจะหลุดแล้วล่ะ เธอกระเถิบมือมาอีก หลุดมานี่ <laughs> คุย
เพราะว่าอันนี้ก็ก็เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนะครับ ไป ไปปล่อยงูแล้วครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ลุยน้ำไปปล่อยงูเพราะว่า เพราะว่า ฝนตกหนักไงน้ำมันท่วม เราก็ต้องลุยน้ำปล่อยงู โอ้ ดูตรงนี้น้ำน้ำยังเยอะเลย
มันวางไว้ตรงกลาง
โอ้
ขาด ค่ะ
ดูน้ำโอ้โห
ปล่อย กลางกลาง ขาด
โอ้โห น้ำมันขึ้นเยอะนะฝนตกตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ สิบเอ็ดโมงอ่ะ แล้วมาถึงตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ดูน้ำขึ้นเลย เพราะล่าล่าก็ไปปล่อยที่ที่ที่แบบมันโล่งๆอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบ ป่านั้นหรอก <laughs> อาจจะแบบ ที่ตรงไหนแบบ ว่างๆอ่ะทึบๆหน่อยแล้วก็ปล่อยมัน ปล่อยสู่ธรรมชาติของมันนะเราไม่ต้อง ไปทำร้ายมัน ถ้าเกิดอยู่บ้านล่านะโอ้โหต้มซุปไปกินแล้ว <laughs> ไม่เหลือ
อ่า
นี่ครับ ก็ เราก็มาถึงที่ ปล่อยมันแล้ว ให้มันอยู่ธรรมชาติของมันเนาะ
อยู่คนก็มองเห็น
อะไร
มันเข้าไปข้างในเลยมันจะเอาออกมาทำอะไรตรงนี้
น่าหลุดไปแล้ว นี่ครับ ผมก็มาปล่อยตรงนี้เลย
ไปนู่นเลย
อ่าเข้าไปแล้ว
เธอเอา ไม่ได้ถ่ายหรอกตอนมันเข้าไป
ไหนมันมืด มันเป็นป่าโล่งๆมืด ปล่อยในป่าป่าก็มันกระทึบเหมือนกัน ป่ามันทึบมันก็ ปล่อยสู้ ธรรมชาติของมัน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผม